เมื่อกี้อุตส่าห์ไปฝึกในห้างมาไอ้สัตว์
มันบล็อกเปล่าผมไม่ได้บล็อก
กูเล่นตัวอะไรเนี่ย สวิปเบดนะ
เล่นต้องเล่นประมาณปีกว่าปีก่อนอ่ะ
เงียบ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 ก่อน สวัสดีครับ นี่คือรายการ Joser Cast Gaming นะครับพบกับผมโจเซอร์ครับ เกมที่คุณได้รับชมอยู่ตรงนี้นั่นก็คือเกม The Hero of Newerth กันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนผมกันนะครับ3คนนะฮะ ชื่อโจ
ใครเพื่อนมึงครับ
ผมชื่อโจเซอร์ครับ แล้วก็มีเพื่อนผมครับ Innocent แล้วก็ไอซ์ 119ครับผม
สวัสดีครับผม
ดีครับ ตอนนี้อัดอยู่นะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บู๊เลย
รู้พ่อครับ
Yeah เบ
ครับผม
<laughs> อัดแล้วครับลง YouTube แน่ๆ
พวกเรา ทีมพวกเราก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีในระดับหนึ่งนะครับผม
ถ้าเราเล่นผิดแปลกอะไรก็ขออภัยด้วยครับ แต่รับรองครับภาคฮาแน่ๆครับ
อินโนเซนต์เพิ่งหัดเล่นครับผม
Innocent ตัวเฮียอะไรครับมาดูกันครับ นี่ Innocent Swiftblade ครับผม นี่ไง ถือดาบ
คันหัวครับคันหัวดูท่าคันหัว
พันหูไอ้สัส
คันหัวครับผม
ไอ้เฮีย
วันนี้คงไม่ได้ไปกันนะครับผม
ไปสิครับ
ลุย ครับ
บูแล้วครับ นี่มาถึงลาสคีฟเลยครับผม
ความเพียรนะครับผม
ยิงเข้าไป โอ้เฮีย
มาโจอย่าร้องพี่มาแล้ว เฮ้ยไอตัวปาระเบิดนี้ตัวอะไรวะ ใครทำเพื่อนกูโหเดี๋ยวซื้อ
บอกเบอร์ดี้เอาแก๊ง โง่ครับอย่างนี้
เฮ้ยหมุนหมุน
โหที่เจ็บอ่ะ
โอ้โห
เฮียเต็มเลย ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้กด skill หมุนไปแล้ว งง
ลาดคีฟดิเฮียช่วยกันลาดหน่อยนะ นะ
อืม
<laughs> ช่วยกันลาดหน่อยนะจ๊ะ
ครับผม
ไปแล้วมากครับคุณโจเซอร์
ว้าเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
แคสเกมก็ต้องมีสีสัน มันต้องพูดเยอะๆ
สีสันเอาสีมาทาดิครับสีสัน
สีหิตเลยดิ โหโหโห
อันนี้แค่ทักทายนะครับผม
ตายครับ
เออ เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่ครับทักทาย
ระเบิดลั่นครับ ระเบิดลั่นครับผม
<laughs>
Justice เรา cast เกมเราจะไม่พูดถึงเรื่องผู้หญิงใช่ไหมครับถามก่อนเลย
ใช่
อะไรนะครับพูดถึงเรื่องหญิงเหรอครับ
อย่างแรก ผู้หญิงครับ
เฮ้ยออกสื่อไม่ได้เรื่องส่วนตัว
ออกสื่อไม่ได้นะครับเรื่องส่วนตัว
ออกสื่อไม่ได้ไม่ดี
ขอร้อง
เดี๋ยวผม
ขอร้องแล้วครับ
นะ ตอนนี้
ยังไง คนที่ค่อนข้างจะน่าจะดีที่สุดในกลุ่มนี้ก็คงจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับผม
เรา ถุยนะฮะ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะอินโนเซนต์เขาเป็น ทอมนะฮะ เขาไม่เป็นผู้หญิงนะฮะเขาไม่ได้เป็นเด็กด้วยนะครับ เสียงเขาอาจจะดูน่ารักใสๆนะฮะ
นะครับ
แต่ไม่ใช่
แต่หน้าตานี่
นี่ครับไอ้เหี้ยกูโดนลาดแล้วครับ
เป็นเราเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอเคครับ
นะครับไอได้เปิด first blood แล้วนะครับผม
บัตรลัดไอ้สัตว์ แหมจะดอทเอ
มันเป็นความโหดของผม
บัตร
ไปไหน
ถ้าไม่โหดจริงทำไม่ได้นะครับ
โหดจริงหรือลัดกู
เฮ้ย
โอ้ยโดนครับ
จะเปล่า เนี่ย โชว์เลยกูเทพปะ
ออกสื่อนะครับผมเล่นดีๆนะครับผม
เทพครับ ออกสื่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่จะลง YouTube Live Streaming ด้วยเลยเนี่ย
เออ
มันก็หวานนี่
ลงสด
คัดแล้วเล่นใหม่นะครับผม
มันก็ว่า
อ๋อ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 ตาย
กูขอแล้วครับผม
โอ้โหตายเลย ฆ่าไม่ได้เพราะตายนะครับ
ห้องนะครับผม จะเตะก็เตะนะครับ
ฆ่าไม่ได้
What the fuck
ยิงแม่งเลย ทางด้านผมก็จะมี ชื่ออะไรนะครับ คุณไอซ์ครับ ฮีโร่ชื่ออะไรครับผม
ธีรศักดิ์
บอมบ์เดียนครับบอมบ์เดียนครับผม
บอเดียนครับผมส่วนผมว่ากันเบสครับ แล้วก็ส่วนทางอินโนเซนต์ก็วิเบสกันครับผมแล้วก็
ครับผม
แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอีก2 คนครับ
ส่วนคุณลักกี้ครับ
โนแมสกับโซสติก
ครับผม ตอนนี้บัตรรัดได้ทางเราไปก่อนนะครับ บอม
เตรียมนะจะบวกไหมจะบวกไหม
เบอร์เลียนใช่ไหมฮะ บอมเบอร์เลียนใช่ไหม
เฮ้ยจะ
แต่ผมเปิดไฟเข้าไปให้
ว่า What the fuck
เมื่อกี้ไม่ตายได้ไงครับได้ไงครับนะครับ
ยิงแล้วมันพลาดครับไม่รู้
โอ้
โอ้เหี้ยนิด
ได้ไง
ยคนตาย
เดียวเอง
ไม่มีใครจะรักกูเลยไงครับ
ก
เฮีย
ูไปไม่ทันนี่เนี่ยมาแต่หนีกลับ
บินไปรอบแรกไม่เจ็บเท่าไหร่ครับขากลับเจ็บปีครับผม
แพนด้าวอนนะฮะแพนด้าวอนนะครับผม แพนด้าวอนครับแพนด้าวอน แพนด้าวอนครับ
กูชอบท่ากูจังเลยว่ะ
แพนด้าวอนครับ จัดครับ วอนครับจัดครับ วอนก็จัดครับ
โนแมนเราจะโนแมนเขาจะรักผมทั้งเกมเลยใช่ไหมครับชีวิตนี้
ตอนแรก โจครับ
ครับ
ผมนึกว่า คุณจะซื้อ
ผมจะซื้ออะไรครับ
ฟินนะครับผม
โอ้
ไงคิดไงถึงซื้อ ตัวนี้มาครับกันเด็ก
ก็ หลังจากประสบความสำเร็จมาหลายแมตช์นะฮะก็เห็นถึงคุณค่าของกันเดชนะครับผมพูดแบบทางการมากเลยเฮีย
โอ้โห กันเบรเลยนะครับไม่ใช่พ่อแม่ไม่เห็นคุณค่ากันง่ายๆครับ
โอ้โหกูว่าโดนคุณค่าแล้วครับเรียบร้อยครับผม
ระวังนะโอ้โห กูต้องจับปัญหาโอ้โหนั่นน่ะ
โอ้โหกูเปิดประเด็นแล้วครับตายครับตายกันละนาวครับ
ไม่เป็นไรครับผม ยังไม่ตามคุณไปครับ ยังอย่ามายุ่งกูอีเหี้ยแพนด้าไอ้
เรามาคนละ step กันครับ
เดี๋ยวแพนด้ามันต้องเจอนะผม
โนแมสใจเย็นนะฮะโนแมสใจเย็นครับ
โนแมนเคาน์เตอร์เป็น
โนแมนเคาน์เตอร์
นะครับต้องถามงี้ครับโนแมนเคาน์เตอร์
ถามนี้ครับ
เป็นดิเป็น
เป็นนะครับ เป็นก็หัดเคาน์เตอร์ครับอย่าไปห่วง skill ครับไม่งั้นเลือดคุณจะไม่อยู่ครับ
เป็นเคาน์เตอร์ครับอย่าไปห่วง skill ครับไม่งั้นเลือดคุณจะไม่อยู่ครับ
แหมถ้านั้นเล่นได้เป็นแล้วกูนี่อะไรครับผม
มึงเข้าขั้นกาครับมาริโอยัง ไปเล่นมาริโอตายครับ
ตอนนี้ cast เกมอยู่นะครับงดใช้คำหยาบกันด้วยนะจ๊ะ
เออ นะครับผม
โอเคโอเค
YouTube นะครับไปเปิดดูได้ใน YouTube โจเซอร์นะครับ
YouTube นะครับไปเปิดดูได้ใน YouTube โจเซอร์นะครับผม
โปรโมท
โปรโมทกันหน่อย
กันหน่อย
หรือไม่ก็เข้ามาที่แฟนเพจ Gamer Six ได้นะครับผม
เกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ย
โอ้ยแม่เย็ดจาหน้าป้อมเลยอะ
ขอ โปรโมทนิดนึงไม่ได้ไงวะนะ
มองไม่เห็นว่ะ
ทำไมต้องกูด้วยวะครับ ไง กูขอไนท์ฮาวคืนได้ไหม
มาถึงใส่กูเป็นกังฟูเลยเฮีย
โหอะไรวะ
น่ะ ไหนบอกมึง ไหนคุณบอกคุณแคสเกมยังไงครับผม
เออแค่นั้นแหละ
ผมก็พูดไปงั้นแหละครับ ผมพูดให้คนอื่นเขาไม่พูดคำหยาบครับแล้วเราพูดเองครับผม
คุณเป็นคนที่เหี้ยมากครับ
โอ้โห อีแพนด้าครับเดี๋ยว
แพนด้าวอนครับ
รู้เลย ผม
ต้องโดนแล้วครับแพนด้า
ขอหวานหน่อยดีวาน
ออกเลยครับ อยากได้ก็ออกสิครับ หา
ออกเองก็ได้
ไม่เป็นไร
ไม่รีบ
เพราะไงมีบอมเล่นไปก็ขำเท่านั้นแหละ
เล่นแม่งเลยเล่นแม่ง เล่นแม่งเลย
คุณจะวันล้านเคสกับผมใช่ไหมครับคุณโจเซอร์
มาดิครับ
มาครับ เดี๋ยวเรารู้จักกันนะครับ
อยากวิ่งบิดอะครับผม
ระเบิดจะลงระบาดนะครับ ดูนั้นดูเลือดด้วยนะครับ สุด มันพาไป
ฝั่งมันใช่ไหม
มันครับผมมันโดนนี่เข้าไป แล้วต้าโนแมสเจ็บตัว
ระวังครับระวังครับระวังครับ
นะครับ
ไวชิบเป่งไง
ไอ้โดนดึงครับผม
ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับด้วยครับช่วยผมด้วยครับด้วยครับ
ช่วยไม่ได้
ช่วยกูได้มากครับ
เนี่ยล่ะ
ตายปะวะ
So much pain to give.
อ๋อมีปากเสียงครับผม
With the law.
แพนด้าแพนด้าแพนด้า เอาเลยครับเอาเลยครับหงแม้จะปล่อยจะปล่อยครับปลอม โอ้โอ้
โอ้โหอะไรวะเคาน์เตอร์ไม่ได้
พลาดเลยเลยตีพลาด
อะไรตอนนี้วะ
เอาละครับเกมจะแพ้หรือเปล่าครับ
มันจะแพ้นะครับ จะแพ้
เพราะอะไรครับผม แพ้เพราะทีมไม่ครบครับผม
ลงคลิปแบบแพ้ๆนะครับ
คลิปแรกพอขำๆครับผม บีนะครับอย่าไปยืนใกล้พวกมันนะ หัวฝั่งได้นะครับ
เวนเลย
อือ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 เย่โด เกือบแล้ว
โหไม่ตาย
เอาผมครับ
เนื้อแตกครับผม เนื้อแตกนะฮะ ไปครับ 10 นาทีกำลังจะได้ wind walk แล้วครับ ก็ใช้ได้อยู่อะ ก็แบบว่าก็ใช้ได้อยู่อะ
หายครับหายครับผม
ก็ค่อนข้างจะน่าจะดีในระดับหนึ่งนะครับผมกันเดช
หายครับผม
คุณเอาคำมาจากใครครับเฮ้ยกูจะตายแล้ว
ผมคำพูดไม่เยอะครับแต่ผมเล่นโหด
จากพ่อผมนะพี่เอกนะครับ
พี่เอกแฟบเกมเมอร์นะครับ
ฮาร์ดล็อกเกอร์ทุย
เอา เอ้ยโหไอ้เหี้ยกูตายได้ไงวะเนี่ย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับผมอย่ามัวแต่พูดครับอย่ามัวแต่พูดครับขอร้องอย่าคำพูดเยอะครับเล่นนะครับ
นี่กูวูบเหรอเนี่ย ไม่ได้ครับก็ cast เกมครับ
อย่าดีแต่พูดครับอย่าดีแต่พูด
ต้อง พูดมันต้อง cast ครับ ไม่งั้น
นะครับ
ตัวเกมจะไม่มีสีสันทันทีนะ
คุณกวนตีนอย่างนี้เดี๋ยวระวังนะครับ
แพนด้าเหี้ยมาก
ทำอะไรผมไม่ได้หรอครับ
โจเซอร์ FC เขาเยอะอยู่นะครับผม โอ้โหเอาสกูไปกล้าเข้าเลยมึง ไอ้เหี้ยแพนด้าไอ้เหี้ย
อันติอันติ นี่คือพลังแห่งแมสนะแมสตายแล้ว
อะไรครับผมโดนอะไรตายครับ ผมว่านะครับถ้าได้ทีมอย่างนี้นะผมว่าเลิกเล่นนะครับ
พูดแล้ว
เป็นทีมที่โหดมาก
ทีมเราใช่
ทีมมันครับผม
ถูกที่ผิดเวลาอีกแล้วครับ
นี่ อันนี้เรางงไหมมึง
ล่วงอีกแล้วครับหายไปจากแมปเลยครับ
ผมว่า
ตายครับผมตายโอ้โหเรียบร้อยฮะ กูได้วินวอล์กแล้วครับ
ได้ไปก็เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวรู้กันครับ
ได้รู้ดีมาก ยุ่งอีก โอ้โหทำนี่ไขนี่ ใส่ได้แบบทูไลแมนมากครับผม
จากไหลแมน ชื่อลงมาโกโตนะฮะ
ระเบิดตกบาลนะครับ
นะครับเดี๋ยวใส่อันตีครับ
งานระเบิดผมครับ
เดี๋ยว พอผมใส่อันตีตัวไหนเดี๋ยวคุณ ไม่รอผมเลยนะเอาอีกแล้วนะครับผม
ตายแล้วความสดครับผม แฮมเมอร์จะตายให้ฮะแฮมเมอร์รอดแล้วฮะไอ้เหี้ยตายยกทีมครับ
นะครับ
เรียบร้อย
คุณ ไม่รอผมพร้อมเลยนะครับผม
ต่อไปเจาะกล่อง
ถ้าผมรู้จะได้ทีมนี้นะครับผมไม่เล่นดีกว่าครับผมขอบคุณครับ ดูเวลผมด้วยนะครับ เวลแตกต่างกันนะครับผม
เรื่องอะไรครับ
โง่อีกแล้วครับ
เออ ไอ้เหี้ย
แพ้ก็สดเกิน
เฮ้อ
ไม่เล่นไม่ save ตัวเองเลย
มัวแต่พูดไงครับ
save แล้ว save แล้ว ทันมะเนี่ย
ไม่ทันแล้วครับ
สงสัยจะแพ้
คุณคิดอย่างนี้คุณคิดไม่ทันแล้วนะครับ
ผมคิดว่าคุณควรที่จะ คัดแบบถ่ายใหม่นะผม
เฮียบอกวาง
อี นั่น นั่นไง นั่นไง จงอย่าลงในคลิปเนี้ยครับขอร้อง
ลงไปครับประจานความอายครับ
ผมสัญญาแล้วว่า งานหน้ามันจะตั้งใจเล่นให้ดี ผมจะไม่ตื่นเต้นนะครับผม
โอ้โหทางนี้สายได้แย่มากครับ
เยี่ยมครับ
ได้อย่างนี้มาริโอครับผม
เอาตังค์เอากระเป๋าตังค์
ผมช็อตครับ
เอากระเป๋าตังค์ไปครับ ปล้นกันชัด
เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังระวังโอ้โหปิ้ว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 
ๆดมกาวมะเนี่ย
ไหนๆก็คงไม่ชนะแล้วนะครับผม ขอนิดนึง อะไรจำไม่เครียดนะ
ไม่
โอ้โหกลัวไม่ได้ครับนี่
เครียดเลย
ผมเครียดแล้วครับได้
ชีวิตลูกเกิดมาไม่เคยกลัวแพนด้าเลยครับเพิ่งจะกลัวไม่นานเนี่ย
กลัวตะเกียบทีหลินปิงนะเนี่ย ปิงมาเองนะครับตัวนี้
ไอแพนด้า
ตายครับ สกอร์
ไปวะ
ต่อ13ไอ้เหี้ย
ว่าเราควรจะเล่นใหม่ครับ
แคสไปแล้วครับยังไงก็ลงครับ part แรกแน่นอนครับเริ่มต้นจากความพ่ายแพ้
part 2ขอ PB ได้ป่ะ ที่สองกูสัญญากูขอ PB ได้ไหมครับผม สัญญาว่าจะเล่นให้ดีกว่านี้
ว่าโดนแน่ครับ
เฮ้ยระวัง
โอ้โหแดกครับ
แตกแตก
แน่ครับครับ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
อันตีเลยครับ ตาย
ครับครับไม่ได้แล้วครับ เมื่อกี้อันตีดีเลยครับขอโทษนะเผชิญหน้าพอดี
ออก damage แล้วครับ ของเพิ่ม damage แล้ว
โอ้โหกระโดดกลับไปกลับมาได้นะครับ ผมไม่อยากเป็นลิงเลย <sighs>
อย่าเพิ่งเข้ามา อันติกูยังดีเลยอยู่
เราต้องกดแดงไม่ได้ไม่ได้เพื่ออนาคตของทีมเรา
อีสนิมเอ้ย น่ะ มึงไปเลยแพนด้าไม่เล่นแล้ว
โอ้โห โบ๊ะเดียว900ผมตกใจขนลุกปูเลย ปูเท่านั้นนะครับ เอาไงครับเอาไงครับโอ้โหโหดจังเลยโหดจังเลยโหดจังเลยพ่อคุณ
เฮ้ยโอ้โหถอย นั่น
โชว์สเต็ปเดียวพูดไม่ออกแล้วฮะ18 นาทีหลัง แพ้ครับ
ลาก่อนครับ
ลาก่อนครับได้ทีมเนี่ย ได้คุณ อินโนเซนต์กับคุณโจเซอร์เซ็งครับผม
ครับ ก็
ขอใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วครับผมจะนอนแล้ว
อย่าแบนไนท์ฮาวกูขอแค่นี้นะ กูต้องการล่องหนนะผม
เงียบก่อนครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ